ดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะแก๊ปเปอร์วรฤทธิ์นะคะพร้อมกับเหล่านักแสดงนะคะก็ร่วมแถลงงานร่วมแถลงข่าว
ค่ะ
ซีรีส์นะคะเรื่อง Check Out นะคะคืนนั้นกับนายดาวเหนือนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ฉายไปแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาแถลงข่าวเอ๊ะยังไงเอ่ยแล้วเขาบอกว่า
อืม
อี พี ศูนย์นะคะยอดวิวทะลุไปแล้วสิบล้านเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
โอ้โห
จริงๆ มันก็เป็นความเขาเรียกว่าความแปลกอยู่พอสมควรนะเพราะว่าซีรีส์ฉายไปแล้วเพิ่งมาแถลงข่าวจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นในลักษณะของ partner นะทั้งแบบอมรินทร์เองที่ออกอากาศซีรีส์กับเราทั้งไอฉีเองแล้วก็รวมไปถึงกันตนากรุ๊ปที่เกิดขึ้นซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นบนความไวมากๆเพราะตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะแถลงในช่วงนี้กับว่าจัดกิจกรรมพิเศษไปเลยทีเดียวอ่าใช่ครับ อี พี ศูนย์เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ยอดวิวเกือบสิบล้านใช่ครับตอนนี้คือจริงๆอ่ะตอนแรกเราตั้งใจจะเป็น global เนี่ยแหละฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีการแบ่งแบ่งส่วนก็คือส่วนหนึ่งเนี่ย territory ก็คือประมาณ ห้าสิบ territory ของที่กับทางไอชีอีเองนะครับแล้วก็ในทีวีก็เป็นประเทศไทยเนาะคนไทยก็ดูทางไอชีอีครับแต่ว่าบางประเทศที่ยังดูไม่ได้จริงๆอยากให้ดูผ่านทางแพลตฟอร์ม YouTube ของเรามากกว่าแต่ตอนนี้คือระบบมีปัญหาเพราะเขาบอกว่าซีรีส์เราเนื้อหารุนแรงสามสิบวันครับจะเปิดได้อีกทีวันที่สิบเดือนหน้าครับผลกระทบก็เอาเรียกว่าเป็นมูลค่าเงินที่หายไปเนอะ ถัวเฉลี่ยก็ประมาณ เกือบสองล้านไม่เปลี่ยนครับเรายังยืนยันในคำเดิมฮะก็ยังมีเวอร์ชันทีวีแต่ตอนนี้จริงๆแอบวางแผนไว้ก็คุยกับ พี อาร์ ว่าเอ้ยถ้าเนื้อหามันแรงเราย้ายแพลตฟอร์มก่อนไหมชั่วคราวเพราะ inter fan มันเยอะกดดันครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกที่ใช้เงินส่วนตัวเนี่ยลงทุนเองทั้งหมด ห้าจุดแปด ล้าน คืออันนี้ยอมควักเงินตัวเองเพื่ออยากทำเองแล้วก็แบบอยากให้เด็กในค่ายอยากทุกคนได้ทำงานซึ่งถามว่าตอนนี้ยัง cover ไหมอันนี้อันนี้บอกตรงๆว่าก็ยังไม่ cover จะ YouTube อย่างนี้อีกไม่ต้อง cover กันแล้ว ก็ก็ก็กดดันแล้วก็มีความคาดหวังอยู่ค่อนข้างสูงแต่เราคิดว่า ทุกอย่างคือการลงทุนแหละไม่ช้าก็เร็วถึงเวลามันมันโอเคมันก็คืนกลับมาหาเราเองไม่ช้าก็เร็วครับ
ทุกคนทำความเคารพขอบคุณ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่านะคะ
เป็นคนเก่ง
แกปเปอร์เนี่ยเก่งบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่แบบพลังเยอะไฟเยอะแรงเยอะเออ
เนาะ จริงแล้วเขาบอกว่าสาวประเภทสองหรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว เขามีความที่เก่งแบบหลากหลายอยู่แล้วว่าแม่
ถูกค่ะอ่ะรอเป็นกำลังใจนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ